สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมเจ้า กับทัวร์ป่า Channel เจ้า วันนี้จะปามาปะสมุนไพรเจ้า นี่เจ้า พลับพลึงเจ้า ใบเปิ้นก็จะเป๋นจาอี้นะเจ้า มาดูสรรพคุณเปิ้นนะเจ้า ใจ๊เป๋นยาบำรุงก๋ำลังได้เจ้า จ้วยบรรเทาอาก๋านปวดศีรษะ โดยใจ๊ใบอังไฟ นำมาปันรอบศีรษะ รอบหัวนี่นะเจ้าเนาะ ไว้ อาก๋านปวดหัวก็จะบรรเทาลง ใบจ้วยขับเสมหะ ฮากเปิ้นนี่เมื่อนำไปเคี่ยวเอาแต่น้ำ จ้วยแก้ก๋านอาเจียน ถ้าเฮาขะฮาก ขะอย่างอี้เนาะ ใจ๊ฮากเปิ้นเนี่ยเจ้า นำมาเคี่ยวน้ำ แก้ได้นะเจ้า ใบเปิ้นก็แก้คลื่นเหียนอาเจียน แล้วก็เป๋นยาระบายได้ตวยนะเจ้า ใจ๊ใบลนไฟเนี่ย ฮักษาอาก๋านไส้เลื่อนได้ จ้วยฮักษาทางเดินปัสสาวะและน้ำดีได้เจ้า เมล็ดจ้วยขับเลือดประจ๋ำเดือน ขับเลือดออกมาหมด แบบว่าบ่หื้อเลือดค้างอี้เนาะ เฮาเป๋นประจ๋ำเดือน แต่มันค้างมันหยังเจ้า เมล็ดเนี่ยเจ้า จ้วยได้นะเจ้า ใบพลับพลึงสามารถจ้วยฮักษาอาก๋านปวดเมื่อยต๋ามร่างก๋ายได้ เช่น กล้ามเนื้ออักเสบอี้เนาะ ก็ว่าข้อเท้าข้อแขนแพลงอี้เนาะ ใจ๊ได้หมดนะเจ้า ใบนะเจ้า นำมาย่างไฟ เป๋นยาประคบ แก้ปวดเมื่อย แก้เคล็ดขัดยอกได้นะเจ้า แก้อาก๋านวิงเวียน เมาหัวอี้เนาะ ใจ๊ได้ จ้วยบำรุงผิวอี้เนาะ ก๋านใจ๊ใบพลับพลึงนี่นะเจ้า มันก็จะเยียะหื้อเมาหัวอะหยังนี่หายได้เจ้า แล้วก็แหมอย่าง ใจ๊เป๋นลูกประคบก็ได้เจ้า ใจ๊ใบพลับพลึงอี้เนาะ กับใบเป้า ใบหนาด ส้มป่อย ใบบะขาม ขมิ้นชัน ไพล กานพลู ผิวบะกรูดอี้เนาะ แล้วก็แหมอย่างห้ามลืม เกลือแก๋งเจ้า นำมาต๋ำรวมกั๋นนะเจ้า เป๋นยาประคบ ลูกประคบอี้เนาะ เอามาผสมกั๋น เยียะเป๋นลูกประคบได้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาปวดเฮาเมื่อยอี้เนาะ เอามาประคบ ส่วนคนตี้มีอันแผลเป๋นฟกช้ำดำเขียวอี้เนาะ ใจ๊ใบพลับพลึงนะเจ้า นำมานึ่งไฟ ก็ว่าย่างไฟก็ได้ นำมาประคบบริเวณตี้เจ็บ ฮากเปิ้นนี่นะ ใจ๊ฟอกแผลได้นะเจ้า เป๋นด้วยก๋านนำฮากเนี่ยมาต๋ำ แล้วก็นำไปฟอกตี้แผล ใบใจ๊ประคบแก้ถอนพิษได้ดีนะเจ้า ใบเนี่ยเจ้าสามารถนำไปใจ๊กับแม่ก๋ำเดือนอี้เนาะ ตี้เปิ้นก่ำลังเกิดลูกใหม่นะเจ้าเนาะ คนตี้อยู่ไฟ คนตี้อยู่เดือนนี่เนาะ โดยก๋านนำมาประคบตี้บริเวณหน้าต๊องนะเจ้า จ้วยทำหื้อมดลูกเข้าอู่เร็ว เยียะหื้อน้ำคาวป๋าแห้ง จ้วยขับของเสียต่างๆ ออกจากร่างก๋ายได้นะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังจ้วยขจัดไขมันส่วนเกินได้แหมตวยนะเจ้า ใบพลับพลึงนี่เปิ้นมีสารอยู่ในกลุ่มอัลคาลอยด์ ซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านไวรัสของโรคโปลิโอ แล้วก็โรคหัดได้ตวยนะเจ้า ถ้าใผเป๋นอย่างตี้เจ้าได้อู้มานี่ก็ลองใจ๊ผ่อนะเจ้า ก็ทิ้งท้ายโดยว่าอันสมุนไพรทุกอย่างนี่เนาะ มีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าเฮาจะใจ๊ก็ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยก้า ก็ว่าตี้เปิ้นเชี่ยวชาญในด้านสมุนไพรนะเจ้า บางเตื้อมันก็บ่เหมาะกับเฮาอี้เนาะ คนเฮามันร่างก๋ายมันบ่อย่างกั๋นเนาะ ถ้าจะใจ๊หยังก็ควรศึกษาหื้อดีนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งตวยนะเจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะเจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจ้า หวัดดีเจ้า